ครับกำลังจะสุกได้ที่แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับลุงพักนาดนคนลุ่มน้ำนะครับ วันนี้เราเดินทางมาออกที่พื้นที่
หนองค้อ
หนองค้อ
เปลี่ยนไม้ครับเปลี่ยนไม้
เปลี่ยนหมายบ้าง
แต่อากาศได้สุดยอดเหมือนกันนะ
หลังเป็น ข้างหลังมันเป็นอะไรวะเนี่ยบ่อทราย
ภาษา
เป็นบ่อทรายครับลึกมากตอนนั้นผมทำอะไรกับมันไม่ได้ครับวันนี้คงจะมาหว่านปลาเล็กอ่ะพูดละ เตรียมแหที่มา ข้าวก็ห่อมาไม่มีกลับมาด้วย
หา
โอเค
ข้างหน้า
วันนี้เราจะหาได้ไม่ได้ตามครับ ลงไปแล้วครับ
ครับลุงพักหวานได้ ปลาอะไรนะ
กี่เดือด
<laughs> ปลาเล็กปลาน้อยครับ <laughs> เอาไปก่อนครับ
เล็กน้อยเอาไปกัน
เยอะเลยอะ
มันค่อนอยู่ในเนี่ยนะ
อยู่ไหนจะบวกนี่เหรอ
ในบ่วง
นะครับเก็บปลาครับ ครับบาทที่สองของลุงพักครับ โดดได้เหรอ ทีขนาดนั้นมันโดดออกอยู่เหรอ มีไหม
มี
โอ้มีอยู่มีอยู่ อุ้ยปลาอะไรอะ
สร้อยไปสร้อย
ปลาสร้อยโอ้โห
อุ้ย
โอ้ครับปลาสร้อยครับปลาสร้อยโอ้โหไซส์สวยๆเลย
มันตื้นๆก็มีเนาะ
ตื้นๆเลย
โอ้ปากนี้
โอ้
คุณภาพเลยไหม
ดูครับ ไซส์สวยๆปลาสร้อยครับ
มีขยงก็มี ผ่า
ครับเก็บปลากันนะครับ
เดี๋ยวให้นาดนโชว์บ้าง นกเหรอ ยาวลง จังหวะพอดีนะ
มุมนี้เลย ก็เขาลงอวนครับขี่เรือลงอวน เราหว่านแห <laughs> คนละแนวกัน ไล่ปลาไปขว้างปากน้ำหว่านปากน้ำ
ไม่ชน
ไม่โดนเลยเหรอ ผมพามเลยเหรอ
รู้ว่ามันร้อนมันไม่เข้า
ว่า แต่อากาศร้อนมากวันนี้
ตรงนี้มันเหมาะ
อุ้ยโดนโดนโดนอุ้ยไผ่ขึ้นเลย ครับมาลุ้นครับอยู่ไม่อยู่ <laughs> ปลาอะไร
ไม่อยู่ปลาช่อนนี่
ปลาช่อนเหรอ
ไม่อยู่ เออ
มันเป็นตอไม้เนาะ
ไม่อยู่ โดนมาเหวันนั้นลงไล่ล่ามั้ง
ครับมาดูปากนี้ของลุงพักครับ เห็นว่ามีตัวอะไรนะตัวโดด <laughs> อยู่ในแหมีไหม
ตัวมันเล็กงั้นออกหมดแล้วนี่ ตัวเล็กเดียว
แหทีครับแหทีแหทีทำงานครับวันนี้
โอ้โอ้ปลาอะไรมันปลาตะกิโล
<laughs> โอ้ มีอยู่
โอ้ปลาสร้อยได้อยู่ตัว
สร้อยเหรอ
อาจจะต้องหมกแล้ววันนี้ดูจากขนาดของปลาแล้ว
<laughs> โอ้ปลาสร้อยปลาซิว
ปลาสร้อยตัว มันก็ปลาเล็กที่แต่โอ้ พอได้โอ้ได้อยู่
โอ้ได้อยู่
ได้อยู่
น่าจะหวานได้เนาะ
วันนั้นเรามาเอาน้ำ
เพราะว่า บึกกลับออกมานี่เลยนี่เนาะ
ออกไปมันจะไป
เดินไปเดินไปหายเลย ไม่ขาด เดิน เดินไปเดินไปหายแล้วมันไปคันดินอยู่ตรงนั้น มันจะหลบอยู่แถวนี้แหละ
วันนั้นหวานปลาสร้อยตรงนี้เนาะจะได้ไปไหน โดดลงหมดเลยอ่ะ
ครับ
วันแหชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
มาถึงก็จะเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วทำกับข้าวกินตอนเที่ยงกินข้าวปลาครับวันนี้
นี่ครับเดี๋ยวนี้เอามาหมก
<laughs> นี่ครับทำหมก ปลาเล็ก
ย่างเกลือ
นี่ก็ปลาย่าง กินข้าวปลาวันนี้กินข้าวปลา
เดี๋ยวเราไปย่างก่อน เดี๋ยวนี้ต้องห่อ นี่ครับ
ย่างปลาสร้อย
ย่างปลา วันนี้ลมแรงมากนะเลยต้องมาก่อไฟตรงที่ที่มัน <laughs> อับลม
รับลมหน่อย <laughs>
เดี๋ยว มี ไม่ด้ามถูกพื้นใครวะเนี่ย สภาพบ่อทรายนะครับโอ้โห แหลร้อน <laughs> นี่ครับบรรยากาศย่างปลา ข้างอ่างน้ำนะครับ โอ้ยหอมหมูตอง <laughs> แหลตองบางไปหน่อยนะ
หาตองยากครับตอนนี้
ตองยาก
ลมมาใบตองฉีกหมดนะ
โอเคค่อยๆย่างครับ ครับกำลังจะสุกได้ที่แล้วครับ สร้อย ได้จริงๆนะ ปากเดียว <laughs> ก็พอได้กินครับวันนี้ ชั่วโมงเดียวไม่ถึง เดี๋ยวภาคบ่ายค่อยลุ้นกันต่อ <laughs> นี่ครับปลาย่าง พร้อมแล้ว
ห่อหมก
เหลือแต่ห่อหมกแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะได้
โอ้ยสุกอยู่สุกอยู่
โอ้โอเคอยู่โอเคอยู่
เฮ้ย หอมเลยครับห่อหมกหอมเลย
โอเคอยู่โอเคอยู่
อืม
เออ
อืมกินได้อยู่
ได้อะ
หอมมาก
นี่ครับกินข้าวน้ำกันครับ
หอมไหมหอมห่อหมก
นั่นน่ะ
มัน